พี่น้อง มาเบิ่งต้นไม้นำกันจ้า ซะมาเป็นตาออนซอนหายแท้ โอ้ย ยายบ่เห็นละเด้อ เกิดขึ้นมา เบิ่งแหน่เหลียว บ่จะมันเฮ็ดเป็นตาออนซอน เย็นส่วยๆ แหมจ้า อยู่หนองคายเด้อจ้า ร้านกาแฟเขาเจ้า โอ้ย ยายลืมชื่อร้านละเด้อบาดนี้ เดี๋ยวจ้า มาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ซะมาเฮ็ดดีแท้ แน่เหลีย เออ หมู่เพิ่นก็สิเห็นอันหลายแล้วล่ะเนาะ แต่ว่ายายเพิ่นเฮาก็เห็น เป็นตาออนซอนจ้า เหลียว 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 เพิ่นเฮ็ดน้ำอันปิวลงมาแล้วเย็นส่วยๆ แหมจ้า เย็นส่วยๆ จ้า
ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
เออ เย็นหลายจ้า เย็นหลาย มา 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 ทั้งเย็นทั้ง โอ้ย ต้นไม้ต้นตอกจะมันอุดมสมบูรณ์จ้า งามหลายจ้า จ้า น้ำเย็นๆ แซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ แซ่บหลายจ้า ขนมก็หวานหอมชื่นใจค่ะ โดนแล้วบักหว้า พุ้นน่ะ นกก็มี โอ้ย คือดีแท้ นะ นกน้อยก็มีพุ้น บักหว้า โอ้ย มาเป็นตาออนซอนแท้ มาเด้อจ้าเด้อ อันร้านเพิ่นสะอาด ร่มรื่น เย็นสบายจ้า ยายออนซอนต้นไม้จ้าละ ออนซอนแฮงหลาย จ้า พี่น้อง อันไปเบิ่งสวนเพิ่นนั่นเย็นสวยสวย มันหากลับมาเฮือนเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูล่ะเด้อ เบิ่งต้นไม้ยายดูล่ะเด้อ มันมาสิคืนให้ละเบิ่งแน่ล่ะเด้อ อันต้นบักโง่เหี่ยวยายล่ะ ยังแต่มันสิตายแล้วพี่น้องเด้อ ยังแต่มันสิตายแล้ว มึงดูเด้อ เหี่ยวบ่คืนเด้อ เดี๋ยวเบิ่งนี่ล่ะเด้อ นี่เด้อ บ่คืนคักๆ บ่คืนคักๆ พี่น้องเอ้ย เออ ก็มาไคแหน่แต่ผักอีตู่เหลือ ก็บ่ทันเหงาปานใด เบิ่งแหน่เหลือ พี่ว่าอันต้นผักกาดน้อย เหี่ยวตามจ้า <laughs> เหี่ยวตามจ้า โอ้ย ตาย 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 ข้าตะเลาะหลาย <laughs> อ้า ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน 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 อันไปมาแล้ว อันไปเห็นของเพิ่นแล้ว มาเบิ่งของเจ้าของเหี่ยวแมว แต่ <laughs> เบิ่งใจกันเหี่ยว ว่าไปเห็นต้นไม้ติดแอร์แล้ว ออนซอน โอ้ย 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 บ่อยากมายังวะ เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า